ตอนนี้ยังหล่อยังใสกันอยู่ฮะ พูดไปหาว่าผมหลอกครับ ชันโคตรโคตร ทำท่าขึ้นด้วย สุดยอด ส่งมือมาเพื่อน ส่งมือ เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง
ตอนนี้เราถึง ยังไม่เหนื่อย แก้แล้วครับ สู้ต่อไป ถึงด้านหลังแปล
เยี่ยม
ยัง พี่น้องครับตอนนี้ อันนี้ไม่ใช่ภาพตัดต่อนะครับคือมันเอียงจริงๆ มันเอียงกระเท่เล่ แล้วเราก็บ้าพลังด้วยนะครับตอนนี้ ความชันของเขาอยู่ประมาณสัก85 องศา
ถ้าเมื่อกี้แบกกระเป๋ามาเองจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นึกภาพไม่ออกแล้ว
ใครแบกกระเป๋ามาเอง
จุดนี้เป็นจุดที่ยากที่สุดนะฮะของซัมแฮก
อันนี้กี่องศาครับ
เฉียด80 องศาแล้วครับ
อันนี้คือไม่ได้แก้นะครับหอบจริงๆเหนื่อยครับ
เหนื่อยครับเนื่องจากแบบ เราไม่ได้เตรียมตัวอะไรกันมากแล้วก็
ไม่ฟิตเลย
บวกกับสังขารที่เพิ่มขึ้นนะ พักเหนื่อยครับสังเกตว่าปีนี้จะพักเยอะกว่าทุกปีเนี่ย จอดเป็นระยะระยะ
คือช่วงแรกๆครับมันจะเหนื่อยมากเหนื่อยมากด้วย
ช่วงหลังอะ
ช่วงหลังยิ่งเหนื่อยเข้าไปอีก
แทบขาดใจ
ภูเขาเรื่องโหด ไม่ใช่ภูกระดึง
มาการมาบ่อยๆไม่ได้ช่วยให้เราเดินเร็วขึ้นเลยนะ
การมาบ่อยแม้ว่าจะ4 ครั้งนะครับ ไม่ทำให้ speed เราเพิ่มขึ้นเลย confirm ทำแฮกด่านแรกเลยพักเลย อย่าดึงอย่าดึง อย่าดึง
ไม่มีใครดึงเลยครับ
นี่ทำไมนี่
ไม่มีใครดึงเลยครับ
บอกว่าอย่าดึง ดึงทำไม
ละเมอเปล่า
แค่วางก็อยากไม่อยากให้วางเลย
ตัวนิดเดียว เดินไม่รู้กันเหน็ดเหนื่อยครับพ่อแม่พี่น้อง ดูไว้เป็นตัวอย่างครับ โอ้ หอบครับ ถึงก็หอบครับเมื่อกี้เนี่ย
อันนี้คือไม่ได้แกล้งนะครับ คืองวดนี้ไม่ฟิต พักบ่อย
อาบน้ำทำไมไม่เช็ดตัวละคนนั้นนะฮะ โอ้ปางแรกครับ
อีก200 เมตรเอง
เองนะฮะ ถ้าใช้คำว่าเองแปลว่ายังมีแรงเหลือนะฮะ น้ำอะไร
เกมสปอร์ต
เหรอ คำหนึ่งเนี่ย
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
คิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วยัง ประกันเขาจ่ายป่าวว่าเหนื่อยตายเนี่ย หายใจแทบไม่ทันครับ เพิ่มรูจมูกให้เพื่อนเดี๋ยวทำให้ <laughs> ศัลยกรรมนิดเดียวเองแค่นั้นนะ
อย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงอย่าอย่าอย่า อย่าดึงอย่าซ้ำ
อุปทานไปเองครับคนนี้
ทำไมมันหนักแท้
<laughs> ตอนนั้นจะเอามา2 ใบโอ้ยกูอยากดูหน้าแท้ตอนนั้น
เห็นเพื่อนทำได้เนาะ
อีกนิดเดียวครับ คาดว่าจะเป็นเนินข้างหน้านั่นนะ โอ้หัวใจเต้นแรงมาก มันคือซ้ำแหกครับซ้ำแหก เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใครจะมาเป็นคนแรก โอ้ ยังไม่มีใครโผล่มาเลยฮะ ตอนนี้ คาดว่าต้องรออีกนาน ตัดไว้ก่อนแล้วกันนะฮะคนแรกแต่ไม่ใช่อยู่ในกลุ่มเรานะฮะ กลุ่มของเรายังไม่มีใครโผล่ขึ้นมาเลยครับ ไม่รู้มัวแต่เดินเก็บเห็ดกันอยู่หรือเปล่า โอ้โหครับ นี่ความไว
สุดๆ
เหนื่อยไหม
ไม่ฟิต
มาไม่คิด
มาไม่ได้ฟิตเลย
ทั้งไม่ฟิตและไม่คิดนะ
หน้าขาวเลย
ดำลงอ่ะ
ตายแล้ว
จริงดิ โอ้ไม่ขึ้นมาจริงว่ะ ตายแล้วมั้ง
ตายหนึ่ง
ไปบอกกับพ่อแม่เขาไงเนี่ย150ครับสีคุ้นๆฮะ
เอ็มสปอร์ต
เอ็มสปอร์ตครับ สีคุ้นมากฮะ
นี่สุดยอดแล้ว
เป็นประเภทแบบ แก๊สโซฮอล์ฮะ
เดินได้ด้วยแก๊สโซฮอล์
เหนื่อยเหลือเกินพ่อแม่เจ้า
จะดูไส้ไหนไหมครับ
ไม่ต้องฮะ
อาบน้ำลืมเช็ดตัว ลืมเช็ดตัวมานิดนึง อ้วนด้วยปีนี้
ครับ เขาว่าหมูแพงฮะคุณจะทำยังไงกับหมูแพงฮะ
คุ้นๆใช่ไหม
ครับ
ว่าหมูแพงก็เลยคุ้นซะหน่อย คุ้นตัวเอง
ตอนนี้พอจะตัดไปขายได้ไหม
ได้ครับตรงนี้ครับ
ตอนแรกมีแผนว่าจะซื้อน้ำมันมาจากข้างล่างครับ
ไม่ต้องครับ
ตอนนี้เราได้น้ำมันแล้ว
เที่ยวที่นี่แหละครับ รู้สึกว่าครุ่นเยอะครับ ตอนนี้ ตัวครุ่นเยอะเอาที่กันทาไอ้กันครุ่นดีไหม
คุณคือ
นี่ไงที่บินวันๆอยู่เนี่ย
ไม่ใช่แมงวันเลยฮะ
ไม่ใช่ครับครุ่นครับ
ทำไมถึงเรียกคุณนะฮะ
เป็นศัพท์ที่เขาเรียกกันมาตั้งนมตั้งนานแล้วครับ
มันไม่เหมือนแมงวันตรงไหนฮะ
ไม่เหมือนเลยต่างกันโดยสิ้นเชิงครับเหมือนกับแวมบีมากกว่า
โอ้โหตัวใหญ่มากฮะ
ครับตัวใหญ่มากครับ
ที่บ้านเรียก ตัวแม่ฮะ
ขอไส้ในได้ไหมครับ
ได้ฮะ จะสังเกตเห็นนะฮะ